ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ ง่ายต่อการเพาะปลูก และมีผลไม้มากมายหลายชนิด แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงผลไม้พื้นบ้านที่หายาก ซึ่งเรียกว่ามะเกี๋ยง หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนใช่ไหมครับ เราจะมารู้จักมะเกี๋ยงไปพร้อมกันเลยครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ พี่ชื่อพี่นกแก้ว เป็นสายพันธุ์แก้วม่วงไทย มีนิสัยชอบกินผลไม้มาก วันนี้พี่นกแก้วจะพาไปรู้จักกับมะเกี๋ยง ต้นไม้ที่พบได้ทางพื้นที่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งส่วนประกอบของต้นมะเกี๋ยงทั้งต้น มีประโยชน์ใช้สอย และยังมีผลที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากอีกด้วย ที่เห็นนี้มันไม่ใช่ลูกหว้านะครับ มันคือผลของมะเกี๋ยง ซึ่งเป็นต้นไม้อยู่ในวงเดียวกันกับต้นหว้าเลยครับ แต่ผลมีขนาดเล็กกว่า และมีสีสันออกไปทางสีม่วงแดง โดยผลมีลักษณะเป็นรูปไข่ ผลมีเปลือกบาง ผลอ่อนมีสีเขียวอมเหลือง และค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอมชมพู เมื่อห่ามจะมีผลสีแดง เมื่อสุกจะเป็นสีแดงม่วง และสุกมากจะเป็นสีดำ เนื้อผลมีสีขาว รสชาติเปรี้ยวอมฝาดเล็กน้อย มีกลิ่นหอม และตรงกลางผลมีเมล็ดหนึ่งเมล็ด ลักษณะกลม และมีรูปร่างคล้ายกับไข่ที่ผลเยอะแบบนี้เพราะต้นมะเกี๋ยงเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ ลำต้นสูงได้ถึง ยี่สิบ เมตร ตอนโตเต็มที่อาจจะมีเส้นรอบวงของลำต้นมากกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ลำต้นตรง เปลือกสีเทาหรือสีน้ำตาลปนเทา เปลือกนอกค่อนข้างเรียบ หรือแตกเป็นร่องตามแนวยาว เมื่อแห้งจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เนื้อไม้มีสีขาวนวลหรือเหลืองอ่อน ระบบรากเป็นรากแก้ว มีระบบรากที่แข็งแรง มีรากแขนงขนาดใหญ่ ต้นมะเกี๋ยงที่มีอายุมาก จะสังเกตเห็นรากแขนงมากโผล่ให้เห็นบนผิวดินเลยครับ ส่วนล่างของลำต้นที่ระดับพื้นดิน มักจะมีภูพรขนาดใหญ่ สามถึงห้า ภู ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ต้น และสามารถป้องกันการโค่นล้ม ใบมีรูปทรงรี คล้ายหอก ขอบใบเรียบมีลักษณะเป็นคลื่น และใบเป็นมันเล็กน้อย ใบอ่อนมีสีเขียวอมแดง ส่วนใบแก่มีสีเขียว และมีดอกอยู่ปลายกิ่ง มีลักษณะแทงออกเป็นช่อ ถึงมะเกี๋ยงจะดูแข็งแรงขนาดนี้ แต่ถูกจัดอยู่ในต้นไม้ที่เสี่ยงสูญพันธุ์ด้วยนะครับ มันถึงเป็นต้นไม้ที่หายากนั่นเอง เพื่อให้มะเกี๋ยงอยู่กับเราไปนานๆ ในตอนหน้าพี่นกแก้วจะพามาพบกับวิธีการเพาะพันธุ์ และบทบาทของอพสทต่อมะเกี๋ยงกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ